สวัสดีครับน้าๆทุกท่านครับ วันนี้เรามาที่หนองบัวลำพูนะครับ มาเยี่ยมตากับยายนะครับ เดี๋ยวเราวันนี้เราทำอะไรกันครับ มา รับมาชมกันครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ อยู่ที่ทุ่งนานะครับ โอ้เฮ้ยยังกินเนาะ นี่ครับ
ตำบักหุ่งค่ะ
ทำมาหุ้งนี่ครับเจ๊ออมนะครับนี่เจ๊ออมนะครับ
ตำบักหุ่งแค่นี้ ตำบักหุ่งค่ะ
นี่ครับ
ปิ้งปลาบ้านๆค่ะ ปลาขาวน้อยค่ะปลากระเนียงปลาเข็ง อุ๊ยตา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 ย
นี่นะครับ
ปลาลอย
พี่น้องครับ ปลานิ้นครับ EP ที่แล้วผมจำไม่ได้ครับหนองบัวลำพูครับ นี่นะครับนานาครับ ปลานิล
ปลาเข็งค่ะปลาหมอ เข็งน้อยบ้านเฮา ได้แค่นี้นะ
ไปครับ นี่นะครับนานาครับมากินปลา ย่างปลาที่ทุ่งนานะครับ แม่บ้านกำลังย่างอยู่นะครับ โอ้เป็นแต่เสียบเลย
เอามีดที่ไม่ตั้งสองสามอันลูกแหลมที่เก่ามีด
เดี๋ยวรอสุกก่อนนะครับ
สักครู่ค่ะสักครู่
รอสักครู่ใจเย็นๆย่างใจเย็นๆครับพี่น้องครับ
ว่าเป็นป่า
ครับพี่น้องครับ
แหลมไปแล้ว
นะครับ เสียบครับ เสียบ
อยากกินนึง เหนื่อยหรือยังจ๊ะ ยังเหรอจ๊ะ ไม่ยังให้น้อง
ไปครับไปเบื้องบ่อปลากันครับ นี่ครับ บ่อปลาที่วานมานะครับเนี่ยครับ
ดีนะพี่องค์แดงดิ
เดี๋ยวไปเบิ้งไอ้ ปลาอนุบาลไว้นะครับ เพราะปลา พี่สาวกับพี่ซ้ายนะครับเพิ่นเอาลงมาอีกแล้วครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ พี่น้องครับ หลายพันตัวเลยครับ ล้อน้ำครับอนุบาลไว้นะครับ เห็นไหมครับพี่น้องครับ เต็มคางอยู่ครับ ครับ EP ใดผมจำไม่ได้นะครับนานาครับที่เมื่อวานป่ากระโฮนะครับ ที่ได้ขึ้นมาครับ มีป่าตะเพียน ปลาลิ้นนะครับ ปลาขาวซอยนะครับ นะครับตอนนี้น้ำมันแห้งนะครับ EP จะได้ผมจำไม่ได้ครับว่าที่เมื่อวานกันนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเขาติดตามชมต่อไปครับว่าเขากินเขากับหยัง กับปิ้งปลา แซ่บๆ อยู่ทุ่งนาคือเก่าครับ
ใช้จานนี้
มาแล้วครับพี่น้องครับมากินข้าวด้วยกันครับสุขุทุกคนครับ นี่ครับกับข้าวกับน้ำของครับ
บอกกันหน่อย
นี่ครับพี่น้องครับเอานิ้งกินลองเบิ่งดู ครับแซ่บๆดู
มาคงตอนเดียวไม่ต้องแซ่บ
แต่คำเดียวแล้วว่าสัตว์คำเดียวแซ่บ
ไข่ปลาค่ะเขาแนมอยู่เด้อ
<laughs> นี่ครับ แอมเปิดด้วยแอม สี่ครับไม่ไงด้วยแอม สี่ออก นี่นะครับ
ทำยังไงเบิ่ง
ทำมาหุ้งครับ ซีมุนได้พี่น้อง แซ่บครับแซ่บ
ของโผ
ไป
ได้ละ
เอาไปเถอะ
เอาไปแดกบอกให้ท่าน บุ้งค่ะเก็บมาบ้างค่ะนะ
ได้กินข้าวกันครับพี่น้องครับข้าวเที่ยงครับ
ปัญญา
โอ้ยสบายโพดมั้ง เข้าแขนนี่
ค่ะ นี่กะ มีข่าวน้ำกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้น้ำได้เลยค่ะ ค่ะมื้อนี้สวัสดีค่ะ